สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Aceทีเด็ดอัคคีครับผมนะกับทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนวันจันทร์นะฮะที่ 25 ตุลาคม 2564 นะครับผมทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ครับเป็นฟุตบอลลาลีกาสเปนครับคู่นี้เริ่มแข่งขันกันในเวลาตี 2ตรงนะครับตามเวลาของบ้านเราเป็นคู่ระหว่างทีมดับบ๊วยฮะจากศึกลาลีกาสเปนอย่างเกตาเฟ่นะครับเกมนี้เปิดบ้านและการมาเยือนของเซลตาบีโก้ทีมดับที่ 15 นะครับนอกเหนือจากทีเด็ดมัดรวมคู่นี้แล้วใครอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมสำหรับลีกอื่นๆนะวันนี้มีบอลค่อนข้างถามว่าเยอะไหมก็พอได้เลือกจิ้มนะครับผมนะสำหรับบอลวันจันทร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะฮะบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่แล้วจันทร์อังคารอาจจะเป็นบอลรองนะที่เราสังเกตกันมานะครับผมนะก็นะครับอยากได้คู่ใดเพิ่มเติมก็ทักมาหาอาได้เลยอยากเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลซุปเปอร์ VP นะฮะทักมานะฮะมุมขวาด้านล่างหน้าจอของท่านนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันครับแฮนดิแคปราคาหน้าบอลคู่นี้เปิดมาทางฝั่งนะฮะจากเดิมเลยนะฮะบีโก้ต่อที่ราคาปปนะฮะตอนนี้ไปอยู่ทางฝั่งเกตาเฟ่เจ้าบ้านราคาเสมอนะครับถ้าราคานี้เกตาเฟ่ราคาเสมออยู่ที่ทางฝั่งเกตาเฟ่เจ้าบ้านก่อนที่บอลจะแข่งนะฮะจนถึงก่อนที่บอลจะแข่งประมาณสักตี 2เนี่ยเอสมองว่าเกมนี้เกตาเฟ่มีโอกาสที่จะไม่แพ้คาบ้านถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับบ๊วยนะครับข้อมูลสถิติของ2ทีมนี้ที่เคยพบกันมา10เกมล่าสุด เกตาเฟ่ชนะไปได้แค่3เกมเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็แพ้ทางฝั่งเซลตาบีโก้2เกมนะครับ อีก5เกมเสมอกันมาเกมล่าสุดนะฮะทางฝั่ง เกตาเฟ่นะฮะเกตาเฟ่บอกได้เลยว่าไม่แปลกนะฮะที่อยู่อันดับบ๊วยของลาลิก้าสเปนเพราะว่านะครับบอกได้เลยว่า8เกม9เกมที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะทีมไหนเลยแถมเสมอมา2เกมติดเสมอและโซซิดัด 1-1 นะครับแล้วก็เสมอกับเลบันเต้นะฮะ0-0ก่อนหน้านี้แพ้มาถึง 6-7 เกมนะครับส่วนทั้งฝั่งทีมเยือนอย่างเซลตาวิโก้แน่นอนว่าเกมล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองแพ้เซบีย่า 0-1 แล้วก็ไปเยือนเอลเช่นะครับแพ้เอลเช่มา 0-1 นะฮะผลงานที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันนะครับ 7-8 เกมนะชนะมา2เกมก็จริงแต่แพ้ไปถึง5เกมจาก7เกมนะครับเกมนี้ราคาเสมอเกตาเฟ่เจ้าบ้านคู่นี้เอสมองว่าถ้าราคาเสมอเกตาเฟ่เจ้าบ้านแบบนี้ มองว่าโอกาสที่ เกตาเฟ่เจ้าบ้านเล่นในบ้านของตัวเองเกมนี้อาจจะไม่แพ้เอสมองว่าอาจจะไม่แพ้เลยนะครับระบบแผนการเล่นทางฝั่งเกตาเฟ่แน่นอนว่า 4-2-3-1 นะฮะ 4-2-3-1 อีกแล้วนะครับนะคล้ายการเล่นของโอเลกุน่าโซชาเมื่อคืนนี้เลยนะคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแดงเดือดเมื่อคืนนี้หน้าเป้านะครับเป็นซันโด รามิเรสทางฝั่งเกตาเฟ่นอกนั้นก็มีฟิลตัวลุก3ตัวนะฮะกาเลสอาเรนา เนมันยาเม็กเซโมวิชนะฮะแล้วก็เมาโลอารามารีนะฮะตัวรับก็มีอยู่2ตัวนะไม่ว่าจะเป็นเดวิดตีมอร์นะครับฟอเรนติโนลุยนะฮะที่ได้ลงในเกมนี้ส่วนบีโก้นะครับ นำทัพโดย2กองหน้าตัวเก่งอย่างยาโกอัสปาร์นะฮะแล้วก็สันติมิน่านอกนั้นก็จะเป็นพวกโนริโตมิฟิลตุลุกนะฮะยืนประกบคู่กับเดนิสซัวเรสนะฮะรวมทั้งนะฮะบาอิสเมนเดสแล้วก็ฟานเบลตรานที่ได้ลงในเกมนี้นะครับคู่ขี้สูสีทีมท้ายตารางมาพบกันฮะและเกตาเฟ่อยู่อันดับบ๊วยราคาเสมอเกตาเฟ่มองว่ามีโอกาสที่จะไม่แพ้นะครับให้อยู่ทางฝั่งนะฮะเจ้าบ้านเกตาเฟ่เชียร์ไปเลยครับที่ราคาเสมอนะฮะเป็นทีเด็ดมารวมจำค่ำคืนนี้นะครับของ Aceทีเด็ดอัคคีชอบก็จัดขายเข้าสวนกันไปเหมือนที่นะฮะเอสแจ้งให้เพื่อนทราบทุกคลิปว่าอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมติดขัดปัญหาเรื่องไหนก็ทักมาหาอาได้เลยตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอของท่านนะครับขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีครับผมสวีดัสสวัสดีครับ
กราบสวัสดีโอแมบองปะโอนกุ๊บกุ๊บคะเนียทุกท่านนะครับนะทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับอยู่กับตะเข่งเต็งบอลนะครับก็สำหรับวันนี้นะเป็นทีเด็ดบอลนะประจำวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม 2564 นะครับท่านก็สำหรับวันนี้นะฮะตะเข่งเต็งบอลหยิบยกทีเด็ดบอลนะครับเป็นทีเด็ดบอลมัดรวมนะครับมาฝาก 1 คู่ด้วยกันนะครับเป็นศึกเดนมาร์กนะครับทุกท่านสำหรับคู่แรกของเราวันนี้นะครับที่ตะเข่งเต็งบอลหยิบยกมาให้เป็นทีเด็ดบอลมัดรวมเป็นคู่ระหว่างนะครับอันบอกนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านวีบอกนะวันนี้ตะเข่งเลยต้องบอกว่านะฮะน่าจะต้องอยู่ต่อไปทางด้านอันบอกนะครับเพราะว่านะฮะจากฟอร์มภาพรวมของทั้งสองทีมก่อนหน้านั้นกับการเจอกันนะครับจากสถิติและฟอร์มภาพรวมเนี่ยนะครับทั้ง2ทีมนะเป็นทางด้านอันบอกนะครับที่ทำได้ค่อนข้างดูดีกว่านะครับนะจากทีมอันดับที่3เนี่ยนะครับไม่แปลกเลยนะครับกับฟอร์มในการลงเล่นในบ้านเนี่ยกับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดทุกรายการที่ลงเล่นเป็นการชนะ 7 เสมอ 2 หลุดแพ้นะครับให้กับทางด้านนะครับนะมิเทแลนด์มาเพียงแค่1-0 เท่านั้นเองเพียงแค่นัดเดียวถือว่าฟอร์มของทางด้านทีมเจ้าบ้านในช่วงหลังที่ผ่านมาวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างได้เปรียบนะฮะส่วนฟอร์มนะครับภาพรวมกับฟอร์มในการลงเล่น 5 เกมนัดหลังสุดของฝั่งทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับตอนนี้นะครับเป็นการชนะ 3นะฮะแล้วก็หลุดแพ้มาเพียงแค่ 2 นัดในนัดล่าสุดเนี่ยนะครับแพ้ให้กับทางด้าน AGF นะครับอาฮุสมาที่1-0 เลยนัดนี้เนี่ยเลยมองว่ายังไงเนี่ย ทางด้านทีมเจ้าบ้านอันบอกเนี่ยนะครับต้องกลับมานะครับนะมีแต้มให้ได้อย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะครับส่วนฟอร์มนะของฝั่งทางด้านทีมเยือนนะครับนะซึ่งวีบอกเนี่ยนะครับอยู่อันดับที่ 10 ของตารางนะครับมองแล้วดูแล้วไม่แปลกนะที่จะอยู่อันดับที่ 10 ของตารางนะครับเพราะว่าจากการลงเล่น 5 เกมนัดหลังสุดที่ผ่านมายังไม่เคยชนะใครเลยนะฮะย้ำว่าไม่เคยชนะใครเลยนะครับเป็นการเสมอรวด 4 นัดติดนับเสมอให้กับทางด้านวีเจเสมอให้กับทางด้านอูดิเนเซ่นะเสมอกับโคเปนเฮเกนนะครับในนัดล่าสุดนะครับไปเสมอกับทางด้านซิกเคบอกมาที่ 1-1 ทั้งนั้นเลยนะครับท่านส่วนฟอร์ม 5 เกมนัดหลังสุดนะครับกับการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับก็ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับถือว่าฟอร์มนะฮะไม่แปลกเลยที่จะอยู่อันดับที่ 10 ของตารางนะครับนะจากสถิติลูกได้เสียถือว่าค่อนข้างมีปัญหานะครับได้ 15 เสีย 19 นะครับเสียซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งนะแตกต่างกับทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับที่ จากสถิติลูกได้เสียตะเข่งเต็งบอลมองว่านะค่อนข้างดูดีกว่านะครับได้ 18 เสียเพียงแค่ 10 มี 21 แต้มนะตอนนี้ไม่แปลกที่จะอยู่อันดับที่ 3 นะครับวันนี้ทางด้านนะครับอันบอกเล่นในบ้านด้วยถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับท่านระบบการเล่นวันนี้นะของทางด้านอันบอกนะครับนะก็จะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับทุกท่านนะครับ2ประสาน2ประสานในแนวรุกจะใช้บริการทางด้านอเล็กซานดรานะครับนะไซคอฟสกี้กับทางด้านมิรานนะครับคาริสนะครับเป็น2ประสานในแนวรุกส่วนตำแหน่ง playmaker วันนี้จะใช้บริการทางด้านอีเวอร์นะครับ เฟอร์ซุมนะครับเป็นตัวตำแหน่ง playmaker นั่นเองนะครับส่วนของทางด้านทีมเยือนวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 นั่นเองนะครับท่าน3ประสานในแนวรุกจะใช้บริการทางด้านนะครับนะ เจรอยกอสนะครับแล้วก็นะครับเซบาสเตียนนะครับกอนนิงนะครับทุกท่านแล้วก็อีกท่านจะเป็นทางด้านโทเบสนะครับเบสเป็น3ประสานในแนวรุกวันนี้นะครับทุกท่านมองแล้วนะครับกับรูปแบบเกมในรูปแบบนี้นะของทั้งสองทีมวันนี้นะครับกับเรทราคานี้ครับราคาหน้าบอลเป็นทีมทางด้านทีมเจ้าบ้านกับเปิดราคานี้ครับราคาหน้าบอลป่อต่อมาที่ครึ่งลูกวันนี้นะครับตะเข่งบอลมองแล้วนะครับให้อยู่ต่อไปนะครับที่ทางเจ้าบ้านอันบอกซึ่งเล่นในบ้านค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเล่นในบ้านเนี่ยโห10 นัดแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับเรามาเจอทีมอันดับที่10ซึ่งนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่อนข้างมีปัญหากับเกมรับนะครับเพราะฉะนั้นให้อยู่ไปทางด้านทีมเจ้าบ้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับผม
ก็สวัสดีนะครับผมนำมาพบกันนะครับกับ ทีเด็ดมัดรวมนะประจำค่ำคืนของวันจันทร์นะครับที่ 25 ตุลาคม 2564 นะฮะวันนี้ประจอมเลือกมาฝาก 1 คู่นะเป็นฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับหลังจากที่ เลี้ยวมา 2 วันแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลมัดรวมนะครับ วันนี้เลือกมาเนี่ยเป็นฟุตบอลตุรกีนะครับก็ไปดูที่ราคาพูนะฮะจ่ายที่เจ้าบ้านเนี่ยชนะ 2.25 นะครับพูเสมอที่ 3.5 แล้วก็จ่ายทีมเยือนชนะ 2.9 นะครับจากเรทราคาพูเปิดมาแบบนี้นะมองว่ามีโอกาสเลยนะครับที่จะเสมอกันนะครับ ราคาแฮนดิแคปเนี่ย ไหลลองนะครับจากราคาครึ่งลูกนะครับก็ไหลมา เป็นราคาปอแล้วก็คิดว่ามีโอกาสนะที่จะ ไหลลงไปถึงราคาเสมอด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับคู่ทางด้านเบซิกตัดเจอกับทางฝั่ง กาลาตาซารายนะไปดูผลงานล่าสุดเนี่ยเจอกันนะครับ เป็นฟุตบอลบ้านใครบ้านมันนะเจอกัน บ้านใครคนนั้นจะชนะนะครับที่ผ่านมาเนี่ย7นัดล่าสุดเบซิกตัดชนะ3นะครับเสมอกันครั้งเดียวแล้วก็เป็นทางด้าน กาลาตาซารายนะครับ ชนะ3ครั้งนะผลงานล่าสุดเนี่ยของทางฝั่งเจ้าบ้านเบซิกตัดนะฮะ7นัดล่าสุดนี้ชนะ2นะครับเสมอ1แพ้ไปถึง4เกมนะครับแล้วใน3เกมล่าสุดเนี่ย ชนะ1แพ้2นะครับหลังจากที่พวกเขาชนะทางฝั่งชีวาสปอร์มานะครับแล้วก็แพ้มา2นัดติดเลยตรงนี้นะครับแพ้อิสตันบูลนะ 3-2 แล้วนัด ล่าสุดในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเล่นในบ้านก็ แพ้ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนมานะครับ1-4เลยนะครับจากตรงนี้มองว่า กองหลังของทางฝั่งเบซิกตัสเนี่ยกำลังมีปัญหานะครับ2นัดเนี่ยโดนไปถึง7ลูกเลยนะฮะตรงนี้นะ ส่วนทางด้านกาลาตาซารายนะครับเล่นกันได้อย่างมั่นใจนะประจอมมองในช่วงนี้นะฮะ7เกมล่าสุดเนี่ยชนะ5เสมอ2ไม่แพ้เลยนะฮะแล้วใน3เกมล่าสุดเนี่ย ชนะ2เสมอ1นะครับ เสมออิสตันบูล 3-3 นะครับชนะคอนยาสปอร์ 1-0 แล้ว ในฟุตบอลยูโรปาลีกเนี่ยก็บุกไปชนะทางด้าน โลโคโมทีฟมอสโกมานะครับ 1-0 ตอนนี้นะครับมองว่ากำลังเล่นกันได้อย่างมั่นใจสำหรับทางฝั่ง กาลาตาซารายนะครับและในวันนี้นะสภาพความพร้อมของทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเบซิกตัสเนี่ยก็จะขาดผู้เล่นตัว หลักอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่ง กาลาตาซารายเนี่ยสมบูรณ์นะประจอมมองว่าน่าจะเสมอกันนะก็ชี้ไปที่กาลาตาซารายนะอยู่รองไปราคาปอนะครับตรงนี้นะเพื่อนๆสนใจที่เด็ดตัวไหนเพิ่มเติมนะครับก็ทักไลน์แอดประจอมได้เลยนะที่ @jom688 นะครับย้ำ @jom688 อยากเข้ากลุ่ม VP อยากย้ายค่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ประจอมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผมขอให้ทุกคนโชคดี
อ่ะก็กราบสวัสดีครับนี่ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกับทีเด็ดมัดรวมกันอีกเหมือนเคยนะครับเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเองนะลุงก็ลืมเหมือนกันว่าให้คู่ไหนไปนะครับ อ่ะก็มาต่อเลยครับเป็นคู่ระหว่างคิโรน่านะครับอันดับที่19เจอกับเรอัลซาราโกซาอันดับที่18นะครับในราคาเปิดมาที่ราคาเสมอบวก10นะครับปัจจุบันตอนนี้ไหลไปเป็นราคาปอแล้วนะครับ มาดูราคา ค่าน้ำข้างในก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไง เปิดมาเนี่ยนะครับเป็นราคาปอขอไปราคาเสมอไหลเป็นปอแต่ว่าค่าน้ำค่อนข้างที่จะสวยงามเลยสำหรับทางด้านเจ้าบ้านคิโรนานะครับแล้วก็ราคาเสมอเนี่ยนะครับจ่ายที่ เรทแรก2บาท80 ตังค์นะครับปัจจุบันจ่ายเป็น3บาท10 ตังค์แล้วค่อนข้างที่จะเพิ่มไปในทิศทางที่ดีสำหรับบอลต่อเนาะแล้วก็ราคาน้ำเนี่ย1กับ2เนี่ยนะครับ1ก็คือเจ้าบ้านคิโรนาเนี่ยจ่ายเพียง2บาท10 ตังค์แล้วก็ทีมเยือนนะครับจ่าย3บาท80 ตังค์เลยนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า ราคาน้ำแบบนี้นะครับเจ้าบ้านมีสิทธิ์ที่จะเก็บชัยชนะเก็บ3แต้มได้แน่นอนนะครับ ส่วนสถิติของทั้งสองทีมนะครับเวลาเจอกัน <coughs> ทั้งคู่เจอกันนะครับ10นัดล่าสุดก็จะเป็นทางด้านคิโรนานะครับที่ชนะมากกว่านะครับคิโรนาชนะไปได้ถึง4ครั้งเรอัลซาราโกซาชนะได้เพียง2ครั้งเท่านั้นแล้วก็เสมอกันไป4ครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับวันที่17เดือน4 2021นะครับเป็นทางด้านคิโรนาเปิดบ้านเอาชนะซาราโกซาไปที่3-0เลยก็ถือว่านัดล่าสุดที่เจอกันทำผลงานได้ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านคิโรนาดีกว่านะครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับคิโรนาก็เป็นการชนะไป1นัดแล้วก็แพ้ไป3เลยแล้วก็เสมอ1แต่ว่านัดล่าสุดคือชนะมิรันเดสไปได้นะครับ3-1นะครับส่วนทางด้านนะครับทีมเยือนนะครับซาราโกซาโอ้โหยังไม่ชนะใครเลยแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับเสมออย่างเดียวนะครับ5นัดรวดเลยนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ ทางด้านคิโรนาได้เล่นในบ้านคิดว่าน่าจะมีภาษีดีกว่าแล้วก็จากราคาน้ำตรงนี้ยังมองว่าเจ้าบ้านดูดีกว่าจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเลือกเชียร์ที่ทางด้าน คิโรนาต่อราคาปอเลยนะครับส่วนใครนะครับอยากจะได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับรับทีเด็ดเพิ่มเติมนอกเหนือจากใน YouTube ตรงนี้นะครับก็อะไรมาได้นะครับ @yam688 หรือ @i99th ก็ได้นะครับ ขอย้ำอีกแล้วกันนะครับว่าให้ต่อทางด้านคิโรนาที่ราคาปอนะครับส่วนนี้ลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกับทีเด็ดมัดรวมขอตัวรับกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม 2564 กันนะคะ ทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวในวันนี้นะ ที่หยิบยกมาฝากเราบรรดา FC นะคะ ก็เป็นบอลนะคะลีกเดอฝรั่งเศสค่ะ หรือว่าฝรั่งเศสลีก 2 นั่นเองเนาะคู่ระหว่างนะคะ เจ้าบ้านค่ะ โอแชร์นะคะ ทีมอันดับที่ 5 ค่ะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนนะคะ ของทางด้านทีมเยือนอย่างบาสเตียงนะคะ ทีมอันดับที่ 19 ค่ะเตะกันในเวลาตี 1:45 ของบ้านเรานะ ข้อมูลค่ะของทั้งสองทีมนี้นะที่เคยเจอกันมา 5 นัดนะคะ ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะโอแซนะคะ ชนะไป 2 ค่ะ แล้วก็แพ้ไป 3 ผลงานนะคะ ของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดก็เป็นการชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 ค่ะ ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างบาสเตียงนะคะ ผลงานของการเล่นนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานั้นนะยังไม่ชนะใครเลย ก็เป็นการแพ้รวดไปเลยนะคะ ทีเดียวเลย 5 นัดกันเลยทีเดียวเนาะส่วนนะคะเรทราคาล่วงหน้านะคะ แล้วก็เรทราคาปัจจุบันนะคะ ก็เปิดมาที่เรทราคาครึ่งลูกค่ะ แต่นะคะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างบาสเตียงนะคะ ที่เรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำล้นจ่ายน้ำไปที่ 1.07 แล้วก็เรทราคาปัจจุบันก็จ่ายน้ำล้นเหมือนกันค่ะจ่ายน้ำล้นไปที่ 1.05 นะ ส่วนนะคะทางด้านนะคะเจ้าบ้านโอแซนะคะที่เรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ 0.83 แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำไปที่ 0.87 ค่ะ ทั้งสองทีมนี้นะที่เคยเจอกันมานะคะ ก็ต้องเป็นทางด้านนะคะ เจ้าบ้านอย่างโอแซนะที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่านะคะทางด้านทีมเยือนอย่างบาสเตียงด้วยเนาะเพราะว่านะคะผลงานนะคะของทางด้านบาสเตียงที่เล่นนอกบ้านนั้นนะยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะโอแซนะมองว่านะคะเล่นในบ้านของตัวเองน่าจะคว้าชัยนะคะ เก็บ 3 คะแนนนะเข้าบ้านตัวเองไปได้อย่างแน่นอน ทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้ของอิงดาวนะคะ ขอเลือกเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านโอแซค่ะ ที่ต่อไปที่ราคาครึ่งลูกชอบก็จัดขัดก็สวนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะ ติดไปนวมนะคะ ที่สกอร์สูงเต็มเวลาเต็มเกมไว้ด้วยนะคะสำหรับคู่นี้นะที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งค่ะ ถ้ามีปัญหาติดขัดตรงไหนทักไลน์มาหาอิงดาวได้ที่ @ing688 ได้เลยนะคะ ก็ขอให้สมาชิก FC ค่ะเฮงเฮงรวยๆนะคะ โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ